ช้างศึกยวบสุภโชคสารชาติอดช่วยทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 มิเกลโรดริโก้โดนใบแดงเพราะอะไรหลังจบฟุตซอลโลกไทย U20 ฟอร์มโหดรั้งจ่าฝูงของศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับจอดป้ายเพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นนะครับสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับหลังแพ้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปแบบสุดมันครับ5-2 ครับซึ่งทีมชาติไทยนะครับหวังที่จะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตซอลโลกเป็นครั้งแรกให้ได้นะครับหลังจากที่พลพรรคตัวเล็กทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ 4 ครั้งติดต่อกันตั้งแต่ปี 2012 2016 2021 แล้วก็ครั้งนี้ครับ 2024 นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับอันดับบนตาราง FIFA Ranking ต้องบอกว่าทีมชาติไทยมีโอกาสมากๆนะครับเพราะว่าอยู่อันดับ 9 ของโลกส่วนฝรั่งเศสนะครับอยู่อันดับ 10 ของโลกซึ่งเกมนี้นะครับทีมชาติไทยแพ้ไป5-2 นะครับแต่ว่าการพ่ายแพ้ของทีมชาติไทยในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการพ่ายแพ้ที่น่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยมีโอกาสมากมายนะครับในการยิงประตูฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมชาติไทยสามารถทำได้2ประตูนะครับจากการยิงของทางสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับจากจุดโทษรวมไปถึงลูกฟรีคิกของณรงค์ศักดิ์วิงวอนนั่นเองนะครับทำให้ทีมชาติไทยไปไม่ถึงฝันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมฟุตซอลโลกที่น่าเสียดายอีกหนึ่งแมตช์ของทีมพลพรรคโต๊ะเล็กไทยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับการแข่งขันฟุตซอลครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตซอลโลกครั้งสุดท้ายด้วยนะครับของบรรดา3แข้งตัวเก๋าไม่ว่าจะเป็นกฤษดาวงแก้วนะครับจิรวัฒน์สอนวิเชียรรวมไปถึงทางสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับทั้ง3คนต้องถือว่าเป็นตำนานของวงการฟุตซอลไทยนะครับจากนี้ก็จะส่งไม้ต่อให้กับน้องๆในการช่วยพลพรรคโตเล็กทีมชาติไทยต่อไปในรายการต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนครับประเด็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือในช่วงจบเกมนั่นเองนะครับมิเกลโรดริโก้กุนซือของทีมชาติไทยเนี่ยโดนใบแดงด้วยนะครับหลายคนก็สงสัยว่าทำไมมิเกลโรดริโก้ถึงโดนใบแดงซึ่งหลังเกมนะครับเอลอยอลอนโซนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของฟุตซอลทีมชาติไทยก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวนะครับโดยทางเอลอยอลอนโซนะครับก็บอกว่าหลังจบเกมเนี่ยมิเกลโรดริโก้พยายามที่จะไปแสดงความยินดีกับผู้เล่นฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยมันมีประเด็นที่ทั้งมิเกลโรดริโก้แล้วก็กุนซือของฝรั่งเศสเนี่ยให้สัมภาษณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นการบัฟแล้วก็ทำสงครามจิตวิทยาใส่กันนะครับแต่หลังจากที่มิเกลโรดริโก้นะครับเข้าไปแสดงความยินดีกับฝรั่งเศสแต่ว่ามีผู้เล่นของฝรั่งเศสนะครับเข้ามาพูดบางอย่างกับมิเกลนะครับหลังจากนั้นผู้ตัดสินก็เข้า มาแยกนะครับแล้วก็มีการให้ใบแดงกับมิเกลด้วยนะครับซึ่งในส่วนของประเด็นในเกมด้วยนะครับเอลอยก็ได้บอกว่าครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีการจบสกอร์หลายครั้งแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ายิงประตูไม่ได้เองนะครับแล้วก็สุดท้ายเมื่อเลือกเล่น power play มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับสุดท้ายเมื่อเล่น power play ยิงประตูไม่ได้ก็ทำให้ฝรั่งเศสสามารถที่จะยิงประตูทีมชาติไทยทำให้สกอร์มันออกมาขาดลอยนั่นเองนะครับก็ทางเอลอยก็เป็นตัวแทนของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับได้ขอบคุณแฟนฟุตบอลชาวไทยแล้วก็หวังว่าในครั้งต่อไปทีมฟุตซอลไทยนะครับจะได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายอีกครั้งด้วยนะครับขณะที่อภิวัฒน์แจ่มเจริญเนี่ยก็แสดงความผิดหวังนะครับที่ไม่สามารถพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับฝรั่งเศสที่เตรียมแผนมาเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ทีมชาติไทยก็ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วก็หวังว่านี่จะเป็นบทเรียนที่ดีแล้วก็จะทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับก็น่าเสียดายสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก็หวังว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยจะให้กำลังใจกันต่อไปครับข้ามไปที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับทำผลงานได้อย่างร้อนแรงในศึกบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีรอบคัดเลือกครับโดยเกมแรกนะครับทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์มา 5-0 นะครับส่วนเกมนัดที่ 2 เจอกับบรูไนนะครับซึ่งพลพรรคทีมชาติไทยก็ยังสามารถทำผลงานร้อนแรงนะครับชนะบรูไนไปถึง 13 ประตูต่อ 0 นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับการที่ทีมชาติไทยนะครับชนะบรูไนถึง 13-0 นะครับขณะที่ทางอิรักนะครับซึ่งอยู่ในสายเดียวกันกับทีมชาติไทยนะครับเอาชนะฟิลิปปินส์ไปแค่2ประตูต่อ0ทำให้2เกมนะครับทั้งไทยและก็อิรักมี6แต้มเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสียของทีมชาติไทยดีกว่านะครับจึงเป็นจ่าฝูงนะครับของกลุ่ม H นั่นเองนะครับซึ่งหลังจบเกมนะครับเอเมอร์สันเปเรล่าเฮดโค้ชของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน20ปีก็บอกว่าพอใจนะครับที่ทำประตูได้มากในเกมนัดนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังวางแผนในเกมต่อไปที่จะเจอกับอิรักซึ่งเป็นเกมนัดสำคัญมากๆนะครับซึ่งเกมกับอิรักเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าอิรักเป็นทีมที่ดีแล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะการ pressing ในแดนบนให้ได้ครบ90นาทีนะครับแล้วก็เชื่อว่าทีมชาติไทยชุดนี้มีดีพอนะครับที่จะเอาชนะอิรักได้นะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ของศึกบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน20ปีนะครับไทยเป็นจ่าฝูงส่วนอิรักเป็นรองจ่าฝูงซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจะเอาแชมป์กลุ่มนะครับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับขณะที่รองแชมป์กลุ่มนะครับก็จะคัดเลือกเอาทีมรองแชมป์กลุ่มที่มีคะแนนดีที่สุด5ทีมนะครับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมาตามดูว่าทีมชาติไทยจะสามารถเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้หรือไม่นะครับโดยเกมชี้ชะตาในศึกบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน20ปีกลุ่ม H นะครับนัดที่3เนี่ยที่จะเจอกับอิรักนะครับจะฟาดแข่งกันวันที่29กันยายนนี้นะครับที่ สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมหรือว่าสนามเขากระโดงเก่านั่นเองนะครับแข่งขันเวลา 19:30 น.นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นข่าวร้ายของพระพักช้างศึกทีมชาติไทยก่อนลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 นะครับโดยครั้งนี้จะไปแข่งขันกันที่จังหวัดสงขลานะครับที่สนามติลสุลานนท์นะครับมี 4 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นซีเรียทาจิกิสถานนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์รวมไปถึงทีมชาติไทยเจ้าภาพด้วยนะครับล่าสุดนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับทีมในเจลีกได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ playmaker ของทีมชาติไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับบริเวณเอ็นร้อยหวายนะครับแล้วก็ต้องพักยาวถึงประมาณ 2 เดือนเลยทีเดียวนะครับทำให้เกมในนัดวันเสาร์นี้นะครับทางสุภโชคไม่มีชื่อในเกมที่คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตเกียวซังงะในศึกฟุตบอลเจลีกนัดที่ 32 นั่นเองนะครับซึ่งการที่เจ้าเช็คสุภโชคนะครับได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ก็จะทำให้เขาจะถอนตัวจากศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะแข่งขันรายการนี้มาซาดะอิชิอิกุนซือของทีมชาติไทยก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักเตะออกมาถึง 51 คนนะครับแล้วก็จะมีการตัดชื่อผู้เล่นเหลือ 23 คนสุดท้ายนะครับเมื่อสุภโชคเจ็บถอนตัวออกไปก็จะเหลือผู้เล่น 50 คนใน list นะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าทางอิชิอิไม่น่าจะเรียกใครมาเสริมทัพอยู่ใน list อีกนะครับแล้วก็น่าจะมีการประกาศรายชื่อกันครั้งเดียวเลยนะครับหลังจบ matchday ในช่วงสุดสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูว่าโฉมหน้าของผู้เล่น 23 คนสุดท้ายของทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนเกมแรกทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์นะครับวันที่ 11 ตุลาคมนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 รวมไปถึงทางออนไลน์ Facebook YouTube ช่องแฟนเพจช้างศึก Official นั่นเองนะครับก็สามารถติดตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพระพักช้างศึกทีมชาติไทยกันได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่หยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ